สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยครับผม เจ เอ็ม นนท์นะครับเจอหน้าผมเนี่ยแน่นอนเรื่องเดิมไม่มีเปลี่ยนนะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสุ่มรายชื่อผู้โชคดีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อโปรโมชั่นดาวไป นะครับวันนี้ผมจะมาแจก โทริโชกุน นะครับเดี๋ยวยังไงมาดูหน้าตาโทริของผมก่อน ทางนี้เลยครับ นะครับก็เดี๋ยวขออธิบายก่อนนะครับก็สำหรับเพื่อนๆที่ซื้ออ่า Star นะครับกล่องน่ารักน่ากอดหรือ Twin Magic Raiden Box นะครับแล้วก็ Centurion โทริ Box แล้วก็ Magic ไฟบน นะครับอ่าทั้งสี่รายการนี้นะครับจะได้รับสิทธิ์ในการสุ่มจับ โทริโชกุน นะครับ เอาเป็นว่าสำหรับคนที่ซื้อกล่องน่ารักน่ากอดเนี่ยเดี๋ยวผมจะสุ่มก่อนนะครับ อ่าเรามาดูกัน นี่นะครับคือรายชื่อ อ่า อ่ะลองไล่ดูก่อนนะครับ เป็น sample นะครับอ่าแต่ผมขอเปลี่ยนใหม่แล้วกันผมขอเริ่มจากกล่องอ่า Centurion โทริ Box ก่อนนะครับ โดยรายชื่อนะครับสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในการสุ่มรับรางวัลนะครับมีทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คนนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มทำการสุ่มนี่ครับคุณช่วย อ่านสุ่มเข้าไปนะครับทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบห้าคน เดี๋ยวผมจะเริ่มสุ่มเลยนะครับ สำหรับ กล่อง Centurion Box นะครับลองดูรายชื่อกัน สุ่มไหมนะครับ ปุ๊บ อ่า number ที่ได้รับนะครับเป็น number หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นะครับเดี๋ยวเรามาเทียบกันว่าเป็นรายชื่อของใครหนึ่งร้อยสามสิบสี่นี่เลยนะครับผม ผม mark ไว้เลยอ่ะกล้องซูมชัดไหมครับ นะครับยังไงก็ดึงดูดีๆด้วยนะครับต่อไปครับเป็นรายการที่สองครับ อ่าเป็น Star นะครับกล่องน่ารักน่ากอดนะครับผม เดี๋ยวผมมาดูรายชื่อกันนะครับว่ามีทั้งหมดกี่คนนะครับผมจะไล่นะครับ อ่าสำหรับสิทธิ์นะครับแล้วก็เพื่อนๆที่ได้รับการสุ่มนะครับมีทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด นะครับผมจะปรับแล้วนะครับ หนึ่งพัน หนึ่งร้อยหกสิบแปด ไปนะครับ จะสุ่มแล้วนะครับกล่องที่สอง ดีเลยนิดนึงครับอ่าได้แล้วครับเบอร์ที่ได้คือเจ็ดร้อยห้าสิบแปดนะครับอ่าเดี๋ยวแป๊บนึง คุณคุณคุณอ่านะชัดด้วยฮะ เจ็ดร้อยห้าสิบแปดนะครับ ผมก็จะไล่หาแล้วนะ เจ็ดร้อยห้าสิบแปดเป็นใครแน่ ห้าสิบแปด โอ้โหชัดเจนนะครับ ดูนะครับผมผมอยากให้ดูนิดนึงครับเห็นรายชื่อของเขาไหมครับ เขาซื้อไปแค่สามกล่องเท่านั้นเห็นไหมครับแต่เขาก็มีสิทธิ์ที่ได้รับเหมือนกัน เห็นไหมฮะต่อไปเดี๋ยวมาดูกล่องต่อไปนะครับจะเป็น บาร์ Twin Magic Rider Box กล่องนี้สองอย่างนะครับเป็นสกีกับสโนว์บอร์ด รายชื่อทั้งหมดนะครับสำหรับคนที่ได้รับสิทธิ์นะครับ มีทั้งหมด แปดร้อยสามสิบสี่ นะครับผม ขอกลับไปนะครับตั้งค่าเป็น แปดร้อยสามสิบสี่ นะครับผมจะเริ่มทำการสุ่มแล้ว กดแล้วนะครับ ได้แล้วครับ number หกร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับชัดนะครับโอเค หกร้อยเท่าไหร่นะคุณ
เจ็ดสิบสี่ครับ
อ่านะครับเดี๋ยวอาจจะรู้ไม่ใครผมอธิบายครับตากล้องผมคือเจมหนุ่ม นะครับ เห็นนะครับ ก็ยินดีด้วย ต่อไปครับกล่อง เป็น Star Magic Five Box Box นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า มีทั้งหมดกี่คนนะครับ รายชื่อทั้งหมดนะครับมีทั้งหมดสองร้อยเป๊ะครับไม่ขาดไม่เกินนะครับ โอเค ปรับเป็นสองร้อย ตามนี้นะฮะ ผมกดนะครับ ปั๊บ number ที่ได้รับครับหนึ่งร้อยหกสิบแปด โอเค โอเคเดี๋ยวไม่จบเพียงแค่นี้ครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ซื้อนะครับบัตร Star Box ทั้งสี่รายการนี้นะครับจะมีสิทธิ์ลุ้นรับ ใบ up rare หนึ่งใบนะครับผมจะเอารายชื่อทั้งหมดสี่ สำหรับรายชื่อทุกคนนะครับที่ซื้อกล่องทั้งสี่กล่องนี้นะครับมาสุ่มรายชื่อทั้งหมด นะครับ จะไล่ว่ามีทั้งหมดกี่คนกี่สิทธิ์ นี่ครับ รายชื่อทั้งหมดนะครับทั้งสี่กล่องนะครับที่คนทุกคนที่ซื้อไปมีทั้งหมด สองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด สองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด ตามนี้นะฮะ มาดูกันครับว่าใครจะได้ใบอัพแรก ก็ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่อุดหนุนนะครับกับของเรานะครับโอเคงั้นไม่รอช้าเลย คุยเลยละกันอ่ะ ได้แล้วครับ เลขสวยพอตัวครับ number สองพันสองร้อยสามสิบสามครับไปดูเลยครับ เลขสวยมากครับ เล่นได้ทั้งเลขหน้าและเลขหลังครับนี่ครับผม โอ้โห ดูนะครับก็ยินดีด้วยนะครับกับผู้โชคดีทั้งห้าท่านอีกแล้วครับ เขาซื้อแค่สามสามสิทธิ์สามอย่างสามกล่องเองเห็นไหมฮะเขาก็ได้สิทธิ์
ไสยศาสตร์มีจริง
ไม่จำเป็นว่าต้องซื้อหลายกล่องแล้วได้หรือว่าซื้อ กล่องเดียวจะไม่ได้นะครับมีโอกาสของทุกคนนะครับ ยังไงก็ รอดูกิจกรรมหน้านะครับแล้วกิจกรรมดีๆอย่างนี้อีก นะครับแล้วยังไงก็ พบกันครับ สวัสดีครับ